จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการซิม อย่างต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการ debug ด้วย ILA ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Integrated Logic Analyzer ค่ะอ่าแล้วมันคืออะไร การ debug ด้วย ILA นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะจับสัญญาณจริงๆ ที่กำลังทำงานอยู่บนบอร์ดขึ้นมาดูค่ะ ก็คือถ้าเราซิมผ่านแล้ว แล้วเราก็เอาวงจรของเราเนี่ยมา run ลงบนบอร์ดใช่ไหมคะ แล้วเกิดว่า เอ้ย เราอยากดูค่าบางค่าที่กำลังทำงานจริงๆบนบอร์ด หรือว่า เอ้ย เกิดมีข้อผิดพลาด แล้วอยากดูว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ค่าของสัญญาณแต่ละตัวที่เราต้องการดูเนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะใช้ ILA เนี่ยจับสัญญาณขึ้นมาดูได้ค่ะว่า เอ้ย ช่วงนี้ค่านี้เป็นอะไร อะไรอย่างนี้ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าต่อให้เราจะซิมผ่านแล้วเนี่ย แต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดเมื่อเอาวงจรมา run ลงบนบอร์ดนะคะ เพราะว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันต่างกัน ในการซิมก็คือเราสมมุติค่า input ใช่ไหมคะ แต่ว่าในการทำงานบนบอร์ดจริงๆเนี่ยก็จะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาที่อาจจะทำให้วงจรเรามันเพี้ยนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการ debug ด้วย ILA ก็ถือว่าสำคัญมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจดูนะคะ ก็โอเค เราพูดมาเยอะแหละ งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่หน้าโปรเจกต์ของเราใน Vivado เหมือนเดิม แล้วเราไปเลือกที่ ไอ พี Catalog ค่ะ เพราะว่าเราจะเพิ่ม ILA เข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะ search ว่า ILA ค่ะ แล้วก็คลิกที่อันนี้เลยนะคะ ILA Integrated Logic Analyzer พอกด ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา อันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งชื่อก่อนเลย อันนี้ขอตั้งเป็น ILA เฉยๆนะคะ อ่ะ เราก็สามารถตั้งค่าทุกอย่างได้ number of probe นะคะ ก็คือเราจะจับสัญญาณทั้งหมดกี่ตัวค่ะ กี่สัญญาณ อ่ะ ประมาณนั้น ซึ่งเราจะจับทั้งหมด สอง สัญญาณนะคะ ก็คือปุ่มหรือว่า key กับ แอล อี ดี ค่ะ อื่นๆเนี่ยตั้งตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูที่ probe port นะคะ อันนี้ก็คือจะตั้งว่า probe ที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีกี่บิต ซึ่งเราก็ต้องตั้งให้ตรงกับสัญญาณที่เราต้องการจะจับมาดูนะคะ ซึ่งก็คือ key กับ แอล อี ดี ใช่ไหมคะ อย่างละ สี่ บิต เราก็ต้องตั้งเป็น สี่ บิตค่ะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็กดโอเคเพื่อสร้าง ILA ขึ้นมาเลย กด generate เลยนะคะ เราก็จะได้ ILA มานะคะ ก็คืออยู่ข้างล่าง key เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังอยู่แยกกันอยู่นะคะ เราจะต้องเรียกใช้ ILA ในไฟล์ key ค่ะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งก็คือการ port map ค่ะ อ่า port map key กับ ILA เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ key นะคะ เราก็จะเพิ่มโค้ดเข้าไปในไฟล์ source code ของเราหรือว่าไฟล์ key นะคะ ก็ ILA ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อ ILA ของเรา ใครตั้งเป็น ILA ศูนย์ ก็ต้องเขียน ILA ศูนย์ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น syntax สำหรับการเขียน port map นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ก็คือตามในคลิปเลย clock แล้วก็ probe ศูนย์ probe หนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณที่อยู่ใน ILA นะคะ ส่วนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยก็คือเราจะไป map กับอะไรในไฟล์ source code เช่น probe ศูนย์ map กับ key probe หนึ่ง map กับ แอล อี ดี ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถเรียกใช้ ILA ใน source code ของเราได้แล้วค่ะ แล้วก็กด save เลย จะสังเกตเห็นว่านะคะ ILA เนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ข้างใน key แล้วค่ะ ก็จะสื่อถึงว่าในไฟล์ key หรือว่าไฟล์ source code เนี่ยมีการเรียกใช้ ILA อยู่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็สามารถ generate bit stream ได้เลยค่ะ ก็กด generate bit stream เลย อ่า กด yes เลยค่ะ โอเค พอเรา generate bit stream เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปต่อบอร์ดกับ พี ซี หรือว่าแล็ปท็อปของเราเลย เพื่อที่จะรัน bit stream เนี่ยลงบอร์ดค่ะ ซึ่งวิธีการต่อบอร์ดเนี่ยมีสาธิตไปแล้วในคลิปวิดีโอของบทที่สามนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย พอเราต่อบอร์ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา Open Target ค่ะ เพื่อโปรแกรม bitstream ลงบอร์ด แล้วเราสามารถคลิกที่โปรแกรม device ข้างบนนั้นได้เลยนะคะ อ่ะก็จะเห็นว่ามี bitstream file แล้วก็จะมี debug probe file นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ILA อ่ะแล้วเราก็กดโปรแกรมเลยค่ะ เราจะได้หน้า ILA ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีสัญญาณอะไรโชว์ เพราะว่าเราจะต้องตั้งค่า trigger ตั้งค่า setting ก่อนนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าสัญญาณที่มีเนี่ยก็จะมีแค่ key กับ แอล อี ดี ก็คือเป็น probe ที่เราเลือกไว้ ต่อไปนะคะ เราจะตั้งค่า trigger ค่ะ ในหน้าต่าง Trigger Setup เพื่อเลือกว่าเราจะตรวจจับการทำงานของสัญญาณไหนค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ILA ไม่ได้โชว์ค่าสัญญาณต่างๆ ตลอดเวลานะคะ ILA เนี่ยจะโชว์แค่เฉพาะช่วงที่เจอ trigger เท่านั้น ตอนนี้อาจจะยังมึนๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันต่อดีกว่า ถ้าเพิ่ม trigger แล้วอาจจะเห็นภาพขึ้นมาบ้างนะคะ ก็กดไปที่บวกนะคะ แล้วก็ เลือกเลยว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัว trig ซึ่งสามารถเลือกสัญญาณอะไรก็ได้ใน ILA นะคะ ซึ่งเรามีแค่ key กับ แอล อี ดี เนาะ ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ จะเลือกเป็น key ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะดูสัญญาณอื่นๆ ตอนที่เรากดปุ่ม แล้วเราก็ต้องมาเลือกค่า value นะคะ ว่าเราจะให้ trig ตอนที่เจอสัญญาณ key เป็นค่าเท่าไหร่ เราสามารถเเลือกตรง radix ได้นะคะ ว่าให้เป็น binary เป็นอะไร key สี่ บิตก็มาจากปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยขอเลือกตัว trigger เป็น พี แอล key หนึ่งแล้วกันค่ะ ก็คือจะให้ตรวจจับสัญญาณตอนที่มีการกดปุ่ม พี แอล key หนึ่ง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีการกดปุ่ม พี แอล key หนึ่ง จริงๆ แล้วเนี่ยในบอร์ดนี้เนี่ยสัญญาณการกดปุ่มเนี่ยจะเป็น active low นะคะ ก็คือถ้ามีการกดปุ่มเนี่ยค่าสัญญาณจะเป็นศูนย์ค่ะ แต่ถ้าไม่มีการกดปุ่มค่าสัญญาณจะเป็น หนึ่ง แล้วก็ พี แอล key หนึ่งเนี่ยก็คือ key bit ศูนย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตั้งค่า value เป็น หนึ่ง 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 ศูนย์ ค่ะ ก็คือ bit ศูนย์เป็น ศูนย์ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถตั้งให้ ILA เนี่ยตรวจจับการทำงานเมื่อมีการกดปุ่ม พี แอล key หนึ่ง ได้แล้วค่ะ จริงๆ trigger ก็ยังมีลูกเล่นอีกเยอะมากเลยนะคะ จริงๆ เราสามารถเพิ่ม trigger หลาย ๆ สัญญาณได้ด้วย แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าถ้ามี trigger หลายสัญญาณเนี่ยจะเอามา OR กันหรือเอามา AND กัน ก็คือเลือกได้หมดเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ trigger ต่อไปเรามาดูหน้า Setting ที่อยู่ข้างๆ กันดีกว่าค่ะ หน้า Setting ก็จะมี สาม ตัวหลักที่เราจะตั้งค่านะคะ ก็คือ number of window window data depth แล้วก็ trigger position ค่ะ Number of window นะคะ ก็คือจำนวนที่เราจะจับ trigger ค่ะ ว่าเราจะจับ trigger ทั้งหมดกี่ครั้ง ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ number of window ของเราเป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วก็ trigger ของเราเป็นการกดปุ่ม ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราสั่งให้ ILA เริ่มทำงาน ILA ก็จะรอจนกว่าจะมีการกดปุ่ม หนึ่ง ครั้งค่ะ ก็คือตามจำนวน number of window เลย แต่ถ้าเราตั้ง number of window เป็น สอง ILA ก็จะรอจนกว่ามีการกดปุ่มทั้งหมด สอง ครั้ง หลังจากนั้นก็จะแสดงสัญญาณออกมาให้ดูค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ Window Data Depth ค่ะ Window Data Depth เนี่ยก็คือเป็นจำนวนตัวอย่างข้อมูลที่ ILA จะบันทึกแล้วก็เอามาแสดงผลในหน้าจอค่ะ ก็คือเอามาโชว์ให้เราดู ซึ่งเราตั้งเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ILA ก็จะโชว์ทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตัวอย่างข้อมูลในช่วงที่จับ trigger ค่ะ ต่อไปเป็น Trigger Position นะคะ Trigger Position เนี่ยก็จะบอกจุดตำแหน่งของ Trigger ค่ะ ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของจำนวนข้อมูลทั้งหมด อันนี้ก็คือ Trigger Position ของเราเป็น ห้าร้อยสิบสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ Window Data Depth เนี่ยคือ หนึ่ง พันยี่สิบสี่ แสดงว่า ILA จะจับจำนวนข้อมูลทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ จำนวนค่ะ แล้ว trigger เนี่ยคือ ห้าร้อยสิบสอง ก็คืออยู่ตรงกลางเลย ดังนั้นเนี่ย ILA จะจับข้อมูลก่อนเกิด trigger เนี่ยทั้งหมด ห้าร้อยสิบเอ็ด จำนวน หรือว่า ห้าร้อยสิบเอ็ด clock ค่ะ แล้วก็หลังจากเกิด trigger อีกทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง จำนวน หรือว่า ห้าร้อยสิบสอง clock ค่ะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเปลี่ยน trigger position เนี่ยเป็น หนึ่ง แสดงว่า ILA เนี่ยจะจับแค่หลัง trigger ทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสาม จำนวนค่ะ จะไม่จับก่อน trigger เลย ประมาณนี้ค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องสั่งให้ ILA ทำงานโดยการที่กดปุ่มข้างบนค่ะ ก็คือปุ่ม run อ่าที่ชี้อยู่ run trigger นะคะ ก็กดเลย หลังจากนั้นนะคะ ILA status จะขึ้นเป็น waiting for trigger ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ ILA กำลังทำงานอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะมาลองกดปุ่มอื่นที่ไม่ใช่ พี แอล key หนึ่งค่ะ อ่า ถ้าเรากดเป็น พี แอล key สี่ จะเป็นยังไง อ่า เห็นไหมคะว่าจะไม่มีการทำงานเลย เพราะว่ายังไม่ใช่ trigger ที่เราตั้งค่าไว้ แต่ถ้าเรากด พี แอล key หนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ ILA status ก็จะเป็น idle เลย เพราะว่าเราเจอ trigger แล้ว แล้วเราก็ตั้ง number of window เนี่ยเป็น หนึ่ง แสดงว่า ILA ก็จะตรวจจับแค่ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า trigger นะคะอยู่ตรงกลางเลย มีข้างหน้า ห้าร้อยสิบเอ็ด ข้อมูล แล้วก็ข้างหลัง ห้าร้อยสิบสอง ข้อมูล ตามเอ่อ trigger position นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตามจำนวน Windows Data Depth เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราคลิกขวาที่สัญญาณนะคะ เราสามารถตั้งค่า Radix เป็น Binary เป็น Hex หรือว่าตั้งค่าสีได้เหมือนการซิมเลย ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมายกอีกหนึ่งตัวอย่าง ก็คือถ้าเราเลือก Trigger Position เป็น หนึ่ง เนี่ย จะได้ผลเป็นยังไง ก็มาดูกันค่ะ กด Run นะคะ แล้วก็กดปุ่ม พี แอล key หนึ่ง ที่บอร์ดค่ะ อ่า จะสังเกตได้ว่า Trigger นะคะ ย้ายไปอยู่หน้าสุดเลย แล้วก็มีแค่ข้อมูลข้างหลังนะคะ อีก หนึ่งพันยี่สิบสาม จำนวนค่ะ อ่า เพราะว่าเราตั้ง Trigger Position เป็น หนึ่ง ตำแหน่งของ Trigger ก็เลยอยู่หน้าสุดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ debug ด้วย ILA หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะคะ จริงๆตอนใช้ trigger ครั้งแรกนี่ก็มึนงงไปพักใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการดูเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับบอร์ด ALINX เอ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ บอร์ดนี้นะคะ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย ไว้ถ้าเกิดมีความรู้ใหม่ๆ หรือว่ามีวิธีการลองเล่นบอร์ดในรูปแบบอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตผ่านคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ